เวสป้ารุ่นที่หล่อที่สุดมาแล้ว Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบ i-Get เอ บี เอส Vespa สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ รุ่นนี้พัฒนามาจาก Vespa รุ่น Sprint ที เอฟ ที ที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจว่า Sprint Tech เนี่ยเป็นรถไฟฟ้า แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ รุ่นนี้แค่มีหน้าจอเป็นดิจิตอลสีสีและมีกุญแจรีโมทเฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ในรุ่นนี้บ้าง Vespa Sprint Tech เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไฟเหลี่ยมมีให้เลือกด้วยกัน สอง สี นั่นก็คือสีเทาเงินและสีดำด้าน และเป็นครั้งแรกของ Vespa รุ่น Sprint ที่ตกแต่งรอบคันด้วยสีเขียวมะนาว เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งตรงที่คิ้วหน้า บังแต่ขอบล้อ สปริง ตรงบังโคลนหน้าและตัวถังด้านข้างจะมีลายกราฟิกลวดลายแบบใหม่ เป็นสีเขียวตัดกับสีเทา ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี Light และยังมีไฟ Ambient Light บริเวณตรงเกะหน้ารถกลางคืนเนี่ยจะส่องสว่างสวยมากเวลาขับขี่ เหมือนที่มีในรถยนต์ แล้วในรุ่นนี้จะเป็นระบบดิสเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง มาพร้อมกับ เอ บี เอส จากที่ปกติเป็นแค่ดิสเบรกล้อหน้าและล้อหลังเป็นดรัมเบรก กุญแจรุ่น Sprint Tech เนี่ยจะเป็นระบบ Keyless คือเป็นระบบกุญแจรีโมทเหมือนกับรุ่น Vespa จี ที เอส ไม่ต้องไข และสามารถค้นหาตำแหน่งรถที่จอดอยู่ได้ ระบบหน้าจอดิจิตอลสีสีขนาด ห้า นิ้ว สามารถบอกทางระยะกิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ค่าเฉลี่ยการขับขี่ สามารถเชื่อมต่อกับแอป Vespa Mia ได้เพื่อใช้ระบบนำทาง รับสายโทรศัพท์ เปลี่ยนเพลงที่ฟังขณะขับขี่ และบนหน้าจอตอนนี้รองรับภาษาไทยแล้ว แต่ว่าในแอป Vespa Mia ทั้งหมดยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ราคา Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบ สีเทาเงินจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และเช่นเคย ราคาสีด้านของ Vespa จะแพงขึ้น หนึ่งพัน บาท ฉะนั้น Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบ สีดำด้านจึงมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งราคาที่แจ้งนี้จะเป็นทั้งราคาสดและยอดจัดสำหรับ Vespa หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ทาง Vespa เตชะแนะนำให้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดพัน บาท เนื่องจากรถมีราคาที่สูง การวางเงินดาวน์เป็นก้อนจะทำให้ออกง่ายกว่า ผ่อนเริ่มต้นงวดละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง สองพันแปดร้อย บาทนิดๆสำหรับของแถมที่เตชะพรจัดให้ก็จะมีแถมทะเบียนพรบ น้ำมัน หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อยืด ผ้าคลุมรถ gift set กล่องเหล็กจาก Vespa ที่แถมสติกเกอร์ พวงกุญแจ แล้วก็ซองกันน้ำใส่สมุดคู่มือรับประกัน หากใครสนใจ Vespa Sprint Tech คันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บ้านเขียว at Techaumporn Club หรือ at Vespa นครปฐม โชว์รูม Vespa ที่เชี่ยวชาญการขาย Vespa รุ่น Sprint ที่สุดในประเทศไทย และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ